เขียนไปอยู่เขียนไปอยู่
ว่า
เดี๋ยวสิส่งนั่นไปให้เบิ่งอยู่เด้อ
ส่งหยังครับ
ส่งสูตรคำนวณ
อ๋อส่งสูตรคำนวณมาให้เบิ่งส่งมาทางไลน์มาหลังไมค์บ่ครับ
ส่งเขาเบอร์เจ้าเดี๋ยวมีไลน์อยู่ตัวนี้
มีครับตัวนี้มีไลน์อยู่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวหลานเขามาหาสิมันส่งให้เด้อ
ครับผม
เนี่ยมันชุดชุดแปดเจ็ดนี่ ถึงว่าก่อนออกสิบว่าก่อนมันมันออกแปดห้านี่ แต่ก็สองสองเจ็ดแม่นอยู่บ่
แม่นครับออกแปดหากับสองสองเจ็ดครับ
แม่นงวดนี้ผมก็เฮ็ดไปแล้วนี่ ที่ส่งสูตรไปให้เบิ่งนี่ หกหกเจ็ดอ่ะ กับหกแปดข้างล่าง
ข้างล่างบ่ครับ
แม่นหกแปดหกหกเจ็ด ข้างบน เนี่ยจังสิส่งไปให้เบิ่งนี่มื้อนี้ เดี๋ยวหลานเขามาหาก่อน
ครับ ตัวที่
ผมจะแยกแยกวันที่ไว้อยู่นี่งวดวันที่สอง กับงวดวันที่สิบหกนี่ จุดอยู่ข้างล่างนี่วันที่สิบหกนี่
ครับ
มันจะเข้าตรงๆเลยรอดนี่ เขาจะคิดพ่อสูตรนี่แต่เฮ็ดตั้งแต่ปีหกศูนย์ เขาจะคิดพ่องวดที่ละงวดที่แล้วนี่ละ
อืม
มันเข้าจึงเต็มรวดเรียกงวดนี้เด้อ จับสามกับสี่
วางไหนก็ครับ
งวดนี้เลขจับสามกับสี่เด้อข้างบน
เอา
ทั้งบนทั้งล่าง
ดับสามกับสี่
แม่น งวดที่แล้วนั่นเก้ากับสามบ่มีเห็นจักโตแม่นอยู่บ่
เอา งวดนี้งวดนี้ผู้ให้สามสี่ก็มีเด้ครับ ปูครับ
เออให้กระสร้างเขาเจ้าแต่ว่า มัน มันเข่ามันบ่เข่ามันดับเป็นเลขผมนี่คือเขาดับคือดับโดดเนี่ย
อืม
หมายว่าทีนี้บ่มันเก่ากับสามมีบ่ว่างานบ่มีแม่นบ่
กับบ่มีครับมึงหัน
งวดนี้สามกับสี่ ที่ผมเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อยงวดหน้านี้คันออกคันออกหกเจ็ดมานี่ เล่นรถศูนย์เจ็ดข้างบน
งวดงวดนี้ขนออกหกเจ็ดมานี่เรียนศูนย์เจ็ดข้างบน
แม่น
อืม
ข้างล่างวิ่งบนเห็ดเดียวแล้วสิเฮ็ด นี่ แปดเจ็ดนี่ แปดบวกเจ็ดนี่ก็เป็นสิบห้า ใช่ห้านี่ห้า บวกเจ็ดนี่มันก็เป็นสิบสองอะใส่สองมันก็สองสองเจ็ดนี่ เล่นรอดเล่นสองตัวนี่เล่นรอดนี่
ตัวไหนครับปู่
ไอ้หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
กับหกแปดเล่นรอดจากได้เงินนั่น
กลับมาจำตัวเก่าบ่ครับ
ฮะ
มาย้ำตัวนี่เห็นบ่ครับหกหกเจ็ดกับหกแปดบ่
แม่น นี่เฮ็ดไว้อยู่นี่แปดห้านี่ งวดก่อนนั่นเนี่ย ผมไปซื้อแปดสามห้านี่ มันออกแปดห้านี่บ่ตัดเล่นนี่ นี่เราเดี๋ยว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 สวยงามเข้ามานี่ส่งให้เบิ่งเด้อ
ไอ้ บนนี่หกหกเจ็ดตัดก็สิได้หกเจ็ดหกหก
แม่นแม่นนั่นตามที่ส่งไปให้ให้ลุงเฮงเบิ่งนั่นล่ะ
ครับ
เดี๋ยวมันสิไปลงเงินเล่นเลขลักเลขเล่นเลขสี่มันมันดับสามกับสี่นี่บ่มีให้เห็น เมื่อก่อนเก้ากับสามนี่บ่มีจักตัวเลยนี่ เนี่ย คันเขาคันเลขจันทร์พิศนาเขาเขาหกเจ็ดนั่น
ของปูนี่ให้กลับบ่ครับเนี่ย
บ่บ่ต้องกลับบ่ต้องกลับ
ของปูเนี่ย ของปูไม่ต้องกลับ
เออหนึ่งหนึ่งหกบ่ต้องไปสนใจมันดอก
เอาถ้าหกหกเจ็ด
แม่น ครับหกแปดเท่านี้
ครับหกแปด
ครับ จำไว้เด้อเลขผมมันดับสามกับสี่
ครับ
เพราะงวดที่แล้วมันดับเก้ากับสามนี่บ่มีจักตัวเลยนี่
ปู ครับ นี่บอกปูที่ว่าปูสิ
มันไปออกสองสองเจ็ดนี่
ปูว่าสิให้ผมซื้อไว้
ซื้อซื้อหกหกเจ็ด กับหกแปด
ครับ
ซื้อหาลอตเตอรี่นั่น
หายากที่ปูนบ่มีดิครับตอนเนี้ย
หกหกแปดบ่เออหกแปดนั่นบ่
ครับหกแปดหกเจ็ดเนี่ยบ่มี
บ่มีหรอกอยู่ทั้งนี้ก็บ่มีจักตัวเลขปูไปเงียบเบิดแล้ว
อืม
ทั้งบ้านนี่อันเบิดเจ้ามือแถวบ้านนี่
ผมหาเบิ่งแล้วมันบ่มีไหมครับผมก็ว่าสิซื้ออยู่มันบ่มีผมว่าสิซื้อลอตเตอรี่อยู่
บ่บ่บ่มีซื้อใต้ดินเอา พอกันทันเรียกผมดับนี่คือดับอยู่นะสูตรนี่ นี่สิมีเท่านี้ลุงเฮง
อืม ที่ว่าที่ว่าเขียนไว้
ไอ้เชื่อ เชื่อ โชคดีเชื่อได้มาเล่นน้ำตัว
ไม่ได้ไปแท้แล้วครับคันมีค่าน้ำมันไปรถเดี๋ยวนี้
เอาจังว่านั่นแหละ
<laughs> เออ
มาเบิ่งศาลาสร้างใหม่นี่
อ๋อ มีแนวอ้างเลยแม่นบ่ครับบัดนี้มีศาลาอ้างสร้างแล้วบ่ครับ
อุ้ยมันจะนั่นแล้วเนาะมันใหญ่ดิ
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวสิให้หลานไทยส่งรูปไปให้พ่อมันนี่แหละพ่อมันสูตรคำนวณนี่เด้อ
ครับ
เอาให้มันเห็นไทยกูไปให้เบิ่งนี่
แต่ว่า แต่ว่าตัวที่ปู่เสียลงทุนนี่คือมีเท่านี้เองบ่ครับ
มีเท่านี้ครับมีเท่านี้
อ๋อนี่บอกที่ว่าให้ผมซื้อไว้มั้งหัน
แมนหกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
ทับหกแปด
กับหกแปดล่าง
แมน
ครับผม
เท่านี้ อัดไปแล้วที่นี่อัดไปแล้วที่นี่
อัดไปแล้วปู่อัดไปหลายปันไดแล้ว
โอ้ยซื้อสองเจ้ามันสี่ร้อยแล้วบ่
โอ้
สามตัว
อัดหลายตัวเนี่ย
หกแปดนี่ก็สี่ร้อย
โอ้
เหลืออีกเจ้าหนึ่งมื้อนี้เลยซื้อ
ครับ
ซื้อตัวเดียวนี่ล่ะบ่ได้ไปซื้อหลายตัวหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวสิทายส่งรูปศาลาไปเบิ่งนำเด้อ
ครับ
มุงแล้วเรียบร้อยเบิดแล้วทั้งทั้งข้างมันก็แล้วเบิดแล้ว เอ่อข้างในก็เทพื้นแล้ว เพราะ ไอ้ เอฟ ซี ถือนำเพราะเดี๋ยวเขาเจ้ามาร่วมทำบุญนำแน่ว่าซั่น
ครับโอ้ยบ่ต้องห่วงดอกปู่คันของช่องของผมนี่ช่องสายบุญนี่แล้วเพิ่นถูกน้ำผู้ใดเพิ่นก็ทำบุญน้ำผู้นั้นโลด
แม่น
ครับ
ก็เบิ่งอยู่
เพิ่นถูกน้ำผู้ใดเพิ่นก็
อัน
หุ่มทำบุญกันโลด
อ่า แต่น้องสาวเจ้าน่ะบอกนำแน่
ครับ
ต้องเบิ่งแล้วมักเลขแห้งเด้ครับผม
เออเพิ่นว่ามันเข้ากระดูกดำแล้วมันบ่ได้เป็นนิสัยเด้
มันออกบ่ได้แล้ว
<laughs> เออ เพิ่นว่ามันเข้ากระดูกดำแล้วเซาบ่ได้น้องสาวก็ได้เอา
เช่าก็เช่าบ่ได้แล้ว
ครับน้องกับอ้ายก็พอๆกันน่ะเซาบ่ได้ดอก
มันเรื่องซ้ำกัน
<laughs>
เอาใครเรื่องคันคันเมื่อเขาเราแล้วว่าหลินน้ำแน่
ครับผม
เอาว่าทำบุญน้ำแน่
ครับ
อ่าเอาแค่นี้เนาะลุงเฮงเนาะ
ครับผมกราบนมัสการครับปู่ครับ
เจริญพรสาธุ
อ่ะพี่น้องท่านผู้ชมครับ ปู่อุบลนะครับ เพิ่นย่านหลงย่านลืมเพิ่นตามมาอีกแล้วนะครับเพิ่นมาย้ำมาอีกนะครับ ชุดบนนะครับหกหก เจ็ดนะครับแล้วก็ฟาดหกเจ็ดไปเลยเพิ่นว่าไม่ต้องกลับนะครับเด้อไม่ต้องกลับล่างหกแปดเม็ดเดียว เพิ่นตามมาย้ำให้อีกนะครับเด้อเพิ่นย่านพี่น้อง เอฟ ซี บ่โชคดีนะครับเพราะฉะนั้น ก็ลองพิจารณาของเพิ่นเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ต่างคนก็ต่างบ่ฮู้ไม่รู้ว่ามันจะมาตัวไหนนะครับ ลองเบิ่งมักจะคอยลงทุนนะครับเด้อ ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องขึ้นอยู่กับโชคกับดวงของเขาพร้อมนะครับ บุญวาสนาบุญเก่า กันเฮามีเฮาคงจะโชคดีนะครับได้เป็นเศรษฐีกัน อ่ะ ขอให้เฮงๆรวยๆไปด้วยกันด้วยครับเด้อ ขอให้ เอฟ ซี ของผู้เฮงทุกท่านทุกคนโชคดีนะครับให้มีแต่เสียงฮ้องเสียงโฮ ดีใจนะครับมีแต่เสียงฮ้องเสียงเฮ นะครับ มีแต่เสียงฮ้องเสียงเฮอย่างเดียว นะครับ เดี๋ยวจะมาพบพ้อกันนะครับผมในโค้งสุดท้ายของอาจารย์ท่านอื่นอีกต่อไปนะครับผมว่า ติดตามนะครับเด้อว่าเพิ่นสิให้มาแนวทางเดียวกันบ่นะครับ หรือว่าอาจารย์ใดเพิ่นสิมั่นใจไปแบบใดนะครับจะมาติดตามกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ครับผมผู้กราบนมัสการครับผม